ไอ้นกมาทีหลังปาล์ม
มาพร้อมๆกัน
ไล่เลี่ยกัน
ใช่ คือจริงๆอ่ะนกมันอยู่ที่บ้าน
ครับ
ฟาร์มเนี่ยเราได้ที่ก็ปลูกฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็ย้ายนกจากที่บ้านมา
อืม
แล้วก็ค่อยๆมาสร้างเป็นพอเราสั่งเข้ามาเยอะใช่ไหมคะก็ทำกรงแล้วก็
อืม
เริ่มทำเป็นฟาร์มตอนนั้นก็ยังไม่มีชื่ออะไรนะคะแต่พอเราเริ่มทำตลาดก็ออกไปส่งตามสมัยก่อนก็มีสวนหลวงจตุจักรสมัยก่อนนะหรือพ่อค้าที่เขารู้จักเนี่ยเขาก็มารับจากเราไป
ครับ อื
ก็เลย
ม
อ้าว จะตั้งชื่ออะไรดีก็เอาง่ายๆสวนปาล์มฟาร์มนกตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงณวันนี้
อืม แล้วนกนี่คือเพาะเองหรือว่านำเข้าเป็นส่วนใหญ่อ๋อเพาะเอง
เพาะเองค่ะ เริ่มต้นจากเราเอานำเข้ามาก่อน
อ๋อ
เราสั่งเข้ามาก็จะเป็นพวกนกแก้วมาคอที่เราสั่งเพราะหนึ่งนกแก้วมาคอมีสีสันสมัยก่อนนี่หายาก
อืม ครับ
พอเห็นปุ๊บโอ้โหมันถูกใจอันที่สองก็คือเขามีสติปัญญาเท่ากับเด็ก4 ขวบ
อ๋อเหรอ
เห็นไหมที่เราสอนให้เขาไปปั่นจักรยานไปหยิบนู่นหยิบนี่
จากสวนปาล์มฟาร์มนกแล้วพัฒนายังไงให้มันมาคล้ายๆเป็นรีสอร์ทเลยครับเนี่ยทุกวันนี้
ก็จากหวัดนกนั่นแหละค่ะทำให้เราพัฒนาปรับเปลี่ยนใช่เพราะว่าคนตกใจไม่เข้าใจว่าหวัดนกน่าจะเกิดจากนก
โอ้นานแล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่จริงๆมันไม่ใช่
โอ้ครับ
มันเป็นจากไก่จากเป็ดจากอะไรต่างๆที่เขาเป็น
ครับครับ ครับ
แล้วก็เป็นนกจากธรรมชาติซึ่งเป็นจากป่ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผม
ส่วนในตระกูลพวกนกแก้วนกปากขอเนี่ยมันก็จะเป็นโรคของมันต่างหากอันหนึ่ง
อ่าครับ
งั้นคนไม่เข้าใจ
ครับ
เรามีนกลูกนกอยู่ในมือตลอด
ครับ
ถูกไหมคะเราเพาะทีเดือนหนึ่งได้เป็นหลายร้อยหลายร้อยตัว
ครับ
ชะงัก
ครับ
คนตกใจไม่กล้าบางคนที่เลี้ยงอยู่ที่บ้านก็ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรา
อืม
เอ๊ะมันข่าวสารข้อมูลมันผิดนะก็เลยได้มาคุยกันว่าจะทำยังไงดีให้คนเข้าใจถึงการเลี้ยงนกอย่างถูกต้อง
ครับ
ประมาณนี้ค่ะก็เลยเริ่ม
อืม
เริ่มมาทำกรงเริ่มมาทำกรงแต่ละสายพันธุ์ให้คนได้มาเห็น
ครับ ครับ ครับ
ว่านกแก้วมีกี่สายพันธุ์
ครับผม
นะคะ ห้องเพาะเลี้ยงคุณควรจะเพาะเลี้ยงยังไง
ครับผม
คุณควรจะป้อนอาหารยังไงพ่อแม่โภชนาการควรจะเป็นยังไงบ้าง
ครับแล้ววิวัฒน์ยังไงฮะถึงว่าเป็นแบบ
ก็ทำมาเรื่อยๆ
มีรีสอร์ทมีห้องพักมีห้องสัมมนามันมีทุกอย่างจะครบเลยนะครับในนี้
ก็ อันนี้แหละก็ตั้งแต่ปี 2547 มาเรื่อยๆก็เริ่มพอคนมาก็เอ้าอยากทำไมไม่มีที่พักเพราะจะต้องมีการมาสอนมีการมาดูบางคนมาจากต่างจังหวัดมาจากภูเก็ตมาจากเชียงใหม่อย่างเงี้ย
ครับ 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 ครับ
วิ่งมารับนกกลับไม่ทัน
ครับ
ต้องวิ่งไปหาที่พักต่างจังกรุงเทพหรืออะไรรอบๆแล้วก็เอ๊ะของเราบรรยากาศเราได้อยู่แล้วก็ค่อยๆเริ่มทีละโซนจากโซนริมทะเลสาบก็ลูกค้ากลับมาสนุกสนานเป็นครอบครัวก็ค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอหลังจากนั้นก็ส่วนใหญ่คนเก่าๆกลับมาไม่มีกิจกรรมอื่นหรอ
ครับ ครับ ครับ
น่าจะมีไอ้นู่นมีไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นตัวทำให้เราได้พัฒนาไปเรื่อยๆอย่างตอนนี้เราก็มีนาข้าว
ครับ อืม
ซึ่งพอลูกค้ารีสอร์ทปุ๊บเราก็มีนาข้าว
อืม ครับ
ทำข้าวเองตอนนี้เริ่มปลูกผักเป็นผักปลอดสารพิษนะคะก็เราก็ทำแล้วก็มาให้ลูกค้าที่พักรีสอร์ท
ครับ แล้ว ในส่วนที่พัฒนามาเป็นห้องพักห้องประชุมจัดเลี้ยงจัดสัมมนาต่างๆเนี่ยเราได้วางแผนไว้ก่อนไหมฮะว่ามันจะต้องมีหรือ
ไม่
มันมีเพราะว่าเขาอยากให้มี
เอาอย่างนี้ค่ะเริ่มแรกเนี่ยมันมาจาก สนุกสนุก
ครับ
เลี้ยงนกก็มาจากเลี้ยงด้วยงานอดิเรกเพราะต่างคนต่างมีงานทำกันอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะจนมาอ้าวมันทำรายได้
ครับ
ค่ะแต่ก็ไม่ถึงขนาดมากอะนะคะแต่กระแสเนี่ยมันก็เริ่มค่อยๆทยอยมาจากตอนที่กลุ่ม
ครับ
มีกลุ่มนกบิน
ครับ
พอมีกลุ่มนกบินอีกสักคนก็ติดต่อละฉันอยากได้นกเอาไป
อ๋อก็
เลี้ยง
เป็นชมรม
ใช่ใช่แต่จริงๆเนี่ยมันเกิดจากน้องคนนึงเขามาขอนกเขาไปฝึกนกเล็กๆอะนะคะแล้วเขาบอกว่าเขาฝึกเขาได้
ครับ ครับ
เขาจะมาขอนกมาคอซึ่งไม่มีใครเคยฝึกเลยในเมืองไทย
ครับ
ก็มาขอเรา3ตัวตอนนั้นก็คิดหนักเลยโอ้โหนกมันตัวละหลายหมื่นเนาะแล้วเราก็ไม่เคยเห็นว่ามันสามารถฝึกได้จริงหรือเปล่าแต่เมืองนอกเราเห็นแล้วฝึกได้
ครับ ครับครับ
ค่ะเขาบอกเขาการันตีก็ตอนนั้นส่งไปฝึกประมาณสัก3เดือนก็ได้มา
อื
3 ตัว
ม
นับจากนั้นมาก็เป็นที่มาเลย ค่ะก็เริ่มเลยคนก็มาหาซื้อสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้เราก็เพาะของเราไปเรื่อยๆค่ะ
อืม อืม
หลังจากนั้นก็ที่พักอย่างที่บอกกิจกรรมอะไรต่างๆก็อย่างที่บอกพอคนมาปุ๊บที่พักมาเห็นก็ไม่มีสัมมนาหรอมีห้องประชุมไหม
ครับ อืม
ค่ะจากเริ่มรับประมาณแค่40ก็บางคนมาติดต่อห้องสัมมนาทิ้ง100กว่าคน
อืม
ก็ค่อยๆเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
คือคุณขอมาก็จัดให้แล้วกิจกรรมเด่นที่นี่
ใช่
มีอะไรบ้างครับเนี่ย
จริงๆของเราก็เน้นนกก่อน
เน้นนกก่อนเลย
ค่ะเข้ามาก็มาดูสวนนกเราจะ
ซื้อได้ไหมซื้อได้ไหม
ซื้อได้ซื้อได้
อ๋อซื้อได้ด้วย
เวลาของเราเนี่ยคือซื้อเราแนะนำด้วยนะคะ
ผู้
เราบอกวิธีการซื้อ
ท่านผู้ชมสนใจนะครับนี่ขายนะครับนกไม่ใช่ชมอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ จริงๆนกเนี่ยมันเลี้ยงไม่ยากแต่ต้องมีการแนะนำอย่างถูกต้องเพราะบางคนอ่ะป้อนอย่างเงี้ยป้อนไปเถอะ
ครับ อืม
หยดหลังมือ
ครับ
ซึ่งเราบอกหยดหลังมือได้ยังไงคุณวันนี้คุณยังอุณหภูมิเราแต่ละวันยังขึ้นลงขึ้นลงไม่เท่ากันเลย
ครับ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 
และนกเนี่ยก็เหมือนเด็กอ่อนถ้าใครเลี้ยงเด็กอ่อนจะรู้ว่าโอ๊ยนมต้องขนาดนี้ถ้าให้กินนมชืดนมเย็นเดี๋ยวเด็กท้องอืดนกเหมือนกัน
อืม อืม ครับแล้วนี้นอกจากว่านกเนี่ยเราเพาะพันธุ์เพื่อแสดงโชว์ด้วยแล้วก็อาจจะขายด้วยแล้วในส่วนของปาล์มล่ะครับ
ปลาเหมือนกันค่ะแล้วก็เพาะขาย
ขายด้วย
ใช่ค่ะสมัยก่อนเวลาไปต่างประเทศทีเราก็ซื้อเม็ดปาล์มมาเก็บเม็ดปาล์มมาบ้างอะไรแล้วแต่ที่เราไปสถานที่ไหนแล้วก็เอามาปลูก
อืม อืม เออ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  แล้วส่วนอื่นๆที่ผมเห็นในวันนี้นะครับมันมีส่วนต่อขยายเยอะเลย
จริงๆอ่ะมันอยู่ในพื้นที่ของมันที่เดิม
อ๋อครับ
ซึ่งพื้นที่ของเราตรงเนี้ยมัน100 กว่าไร่เราก็ค่อยๆพัฒนาเอาปาล์มที่เราเพาะเนี่ยเป็นแถวแถวแถวก็เริ่มมาจัดวางว่าอันไหนจะเป็นโซนไหนอันนี้เป็นโซนรีสอร์ทอันนี้จะเป็นโซนสวนสัตว์อื่นที่นอกจากนกแล้วคนมาบอกว่าโอ๊ยมีแต่นกเหรอมีแต่นกเหรอ
อืม ครับ อืม
อ่ะก็เอากวาง
ครับ
หาพยายามหาสัตว์อะไรที่มันเชื่องเชื่อง
ครับ
ค่ะก็ดูแลถ้าเชื่องพอดีก็คนรู้จักก็เอากวางมาให้
ครับ
ก็เข้าไปป้อนอาหารได้เพราะเขาก็ฝึกของเขามา
อื ม
มีกระต่ายสมัยก่อนมีกระต่ายค่ะก็มีเต่ามีเป็ดมีห่านที่เราสามารถเอาไปให้อาหารไปให้มีหงส์
อืม เหมือนสวนสัตว์ย่อมย่อมเลยนะ
ค่ะ ใช่ใช่แต่เน้นเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยง สัตว์ที่ไม่ดุร้ายอะไรประมาณนี้ให้เด็กเข้าจับต้องได้
ครับ แต่ผมเห็นอยู่นิดนึงมีกระบือ
อ๋อควาย
ควาย
ค่ะ
ควาย
ควายตัวเนี้ยจริงๆก็ได้มาจากสมัยก่อนเราพื้นที่เราเยอะคนก็เริ่มถ่ายควาย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
มาให้ โอ้ตอนนั้นมีควายประมาณสักเกือบ20กว่าวัวอีก30กว่าก็ทำเริ่มตลิ่งเริ่มพังเอ๊ะทำยังไงดีแต่ก็ข้อดีของเขาก็คือเขาก็เล็มหญ้าให้โอ้แทบไม่ต้องตัดหญ้าเลยนะคะ
<laughs> อ่าครับครับครับ
แล้วก็มีอยู่ปีหนึ่ง รู้สึกว่าจะเป็นวันครบรอบของในหลวงหรืออะไรสักอย่างค่ะก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะ เราน่าจะเอาวัวกับควายเนี่ยไปให้กับชาวบ้าน
ครับ
ที่เขาเอาไปเลี้ยงจริงๆแล้วก็บอกกับเราเลยว่าคุณห้ามไปฆ่าหรือห้ามไปขาย
ครับ ครับ
ก็ให้เขามารับก็เซ็นชื่อโดยที่สมัยก่อนก็จะมีอบตคนหนึ่งมารับรอง
ครับครับ
แล้วก็
อืม
ให้เขาไปก็เหลือแค่ สีนิลอยู่แค่ตัวเดียวนี่คือเป็นควายตัวใหญ่สุดที่เราเก็บเอาไว้
ครับ อืมอืมอืม
แล้วหลังจากนั้น อยู่มา2-3 ปีเขาก็คงเหงานะ
ครับ
ค่ะเมื่อสัก ต้นปีเพิ่งจะได้ควายเผือกมาอีกสองคู่เออสองตัว
อื มหาเพื่อนให้
ใช่ใช่แล้วก็ออกลูกมาอีกตัวหนึ่ง
อืม โอ้
ก็อยากจะทำเป็นกิจกรรมวิถีไทยให้เด็กๆได้เห็นเพราะเดี๋ยวนี้ ควายเด็กเขาไม่ค่อยเห็นแล้วนะ
ครับเห็นแต่ละรูป
เห็นเลยว่าสมัยก่อนเราไม่คิดนะควายเราเห็นว่าเราเฉยๆนะแต่สมัยนี้เด็กแบบแม่ครับแม่ควายควายเหรอก็เออ
ครับ ดีนะยังจำชื่อกันได้
มันจะไอ้ใหญ่
<laughs> ยังจำชื่อได้ดี
ใช่ไหม แล้วเออมันเป็นของแปลกสำหรับเด็กๆจริงเหรอเนี่ย
เออครับ
ซึ่งเราเห็นประจำนะแต่เด็กสมัยนี้ไม่เคยเห็นจริงๆ
ฮะ ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นครับครับ
ใช่ใช่มันก็แบบเออโอเคแล้วก็ให้เด็กแล้วก็มีเล้าเป็ดไก่ให้เด็กๆมาเก็บคงเก็บไข่ให้เด็กๆมาป้อนอาหารควายอะไรประมาณเนี้ย
เออ ครับ จากที่ผมดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นกึ่งรีสอร์ทละ
ค่ะ
ตอนนี้มันจะเป็นมีห้องพักมีนู่นนี่นั่นไปแล้วในเรื่องของสวนปาล์มนกมันเกิดเป็นจุดชมแล้วทีนี้คือห้องพักก็เหมือนจะเป็นหลักผมดูแล้วมันถึงจะมีการจัดงานอะไรค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าพอดีตอนเนี้ยห้องพักเราเริ่มค่อนข้างจะมีคนสนใจมากขึ้น
ครับ
เนื่องจากว่าข้อดีของเราก็คือหนึ่งคุณเข้าพักสวนปาล์มเข้าพักในรีสอร์ท
ครับ
คุณได้ทำกิจกรรม
ใช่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 
ที่ค่อนข้างจะเยอะ และได้เที่ยวสวนนกฟรีแล้วก็มีห้องสัมมนาเนี่ยให้เลือกเยอะแยะเลย
ครับแล้วคราวนี้ว่าห้องแต่ละห้องเนี่ยฮะราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับคุณเอ๋
เริ่มต้นจริงๆอยู่ที่หลักประมาณสัก1,200สองท่าน
อืมฮะ ครับผม
นะคะ
ครับ
สองท่านมีอาหาร
ครับ
เช้าให้แล้วก็ได้เที่ยวสวนนกฟรี
อืมฮึ
ค่ะ
ครับ
เช้าก็มีจักรยานให้ปั่น
ครับ
ค่ะช่วงเช้าก่อนที่สวนสัตว์จะเปิด
ครับ
คุณเอาจักรยานไปปั่นเที่ยวหรือออกกำลังกายได้เลย
ครับ
8 โมงคุณเอากลับมาคืน
ครับแล้วห้องพักนี่มีกี่ห้องฮะทั้งหมด
ตอนนี้มีทั้งหมดเรามีอยู่3โซน
ครับ
นะคะ จะมีโซนริมทะเลสาบ
ครับ
นะคะ โซน Bird Garden
ครับ
อันนี้ก็คืออยู่ในสวนนก
ครับ
แล้วก็บ้านทรงไทย
อ๋อ
ค่ะมี 3โซนรวมทั้งหมดพักได้นะตอนนี้ประมาณสักไม่เกิน150ท่าน
ครับ อ๋อ150ท่านแล้วในส่วนของห้องประชุมสัมมนาล่ะครับ
ห้องประชุมตอนนี้มีประมาณ6 6ห้อง
หกห้อง
ใช่ค่ะสามารถรับได้ตั้งแต่20
หกห้องอะฮะ ครับ
จนถึง300
300
ใช่
อืม ก็สามารถที่จะ กรุ๊ปไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นัก
ใช่หรือบางคนที่ไม่ได้พัก
นะฮะ ครับ
ค่ะอยากจะมาแค่ใช้สัมมนาอันนั้นก็ได้เหมือนกัน
ครับ อืมก็เหมาะนะและไม่ไกลกรุงเทพด้วยนะ
ไม่ไกลค่ะอยู่นี่ชั่วโมงเดียวใช่แล้วเดี๋ยวนี้ถนนเส้นบางนาตราดก็ดีเส้นมีนบุรียิ่งดีใหญ่
ชั่วโมงเดียวถึงเลย ถึงเลย ครับ ใช่
โอ้เร็วมาก
เออเมื่อเช้าผมขับมาชิวๆ
ค่ะเร็วมาก ค่ะค่ะ
ชั่วโมงถึงแล้ว
ค่ะข้อดีของสวนปาล์มก็อีกทีอีกอย่างหนึ่งคือจุดของเรามันอยู่จุดกึ่งกลาง
ครับ
งั้น วัดหลวงพ่อโสธรก็ไม่ไกลจากเราประมาณ12กิโล
ครับ ครับ ครับ
วัดสมาน9กิโล
ครับ
ที่มีพระพิฆเนศสีชมพูไหว้พระได้พระพิฆเนศองค์นั่ง
ครับ ครับ
โพอากาศ10กิโลใกล้ๆเราตลาดน้ำพระพิฆเนศองค์ยืน
ครับ ครับ ครับ
ก็อยู่ใกล้เรา7กิโล
ครับ
งั้นของเราเนี่ยจุดศูนย์กลางคุณมาพักที่นี่คุณสามารถเที่ยว วัดได้ทั้งหมด สี่ที่ใหญ่ๆดังๆ
ครับ ครับ
แล้วก็ตลาดน้ำอีก3ตลาด
โอ้โหเห็นไหมท่านผู้ชม
ค่ะ
มาที่นี่นะ วันหนึ่งเนี่ยไม่พอ
ค่ะ
วันหนึ่งไม่พอต้องพักที่นี่
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นผมเมื่อเช้านี้ผมไปที่วัดโจโล
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะ ก็ ได้ยินชื่อเสียงมานานแล้ว
ค่ะ
แล้วผมก็ได้รู้ว่าอ๋อโจโลนี่เพี้ยนมา
ค่ะ
นะฮะ วัดนี้มีประวัติศาสตร์นะ
ค่ะ
ผมก็ไปถามชาวบ้านบ้างคุยกับชาวบ้านนะอ่านประวัติศาสตร์ โจโลมันแผลงมา
ใช่
คุณเอทราบไหม
เป็นปลาหรืออะไรสักอย่าง
ไม่ใช่นะเห็นไหมคุณเอไม่รู้จักคุณเอไม่รู้จัก
<laughs> มันหลายตำราหลายอันก็เหมือนแปดริ้วอะค่ะ
<laughs> อ่า
มันมาเยอะมากเลยจะไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน
อ่า เสียชื่อนะคุณเอ๋นี่ไกลบ้านคุณเอ๋ด้วยนะ
<laughs>
เขามีที่มาคือเจ้าอ่ะเขาโล้เรือมาลบ
อ๋อ
จะคำว่าเจ้าโลใช่ไหม
อ่าค่ะก็เป็นโจโลอื
เรียกเพี้ยนโจโล อืม นี่ผมเพิ่งรู้
ม ค่ะค่ะค่ะ
ผมที่แรกผมได้ยินนะผมนึกว่า เป็นวัดจีน
อืม
ชื่อมันออกไปทางจีนจีน
ค่ะค่ะโจโลโจโล
เออ พอเห็นชื่ออุ้ย เออมีประวัติศาสตร์นี่นาผมก็เลยคุยกับทาง ชาวบ้านแถวนั้นน่ะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ศึกษาอะไรมาบ้างเล็กๆน้อยๆวันนี้น่าสนใจ
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งผมว่าถ้ามาวันหนึ่งนะอย่างที่คุณเอว่า ทั้งสวนพระพิฆเนศอุทยานพระพิฆเนศองค์นั่งองค์ยืน
ค่ะ ครบสามองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกทั้งนั้นเลย
โอ้โห นะฮะ
ค่ะ
วัดโจโล
ค่ะ
อะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลยย่านนี้นะครับ
ค่ะ ก็มีโบสถ์สแตนเลสก็อยู่ไม่ไกลอีก
โอ้โหสแตนเลสอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ผลไม้ก็โอ้โหหลากหลายมาก
ที่นี่อุดมไข่ไก่
บางคล้าพลาดไม่ได้ไข่ไก่มะม่วง
ใช่ ค่ะ มะม่วงนี่ต้องของเราเลย
อืม
มะพร้าวก็ต้องของเรา
เออใช่
มะพร้าวน้ำหอมนี่ขึ้นชื่อมากลูกเล็กแต่อร่อยมาก
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะค่ะ
ผมอยากให้คุณเอ๋ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมนิดนึงว่ามาบางคล้าได้อะไรกลับไปบ้าง
โอ้โหบางคล้านี่เป็นแหล่งธรรมชาติที่เดี๋ยวนี้คนกรุงเทพนะอยากหาอะไรที่สีเขียวแล้วไม่ไกลนะคะฉะเชิงเทราเนี่ยตอนนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนนิยมมากันเยอะมากเดินทางสะดวกมีครบทุกอย่างอาหารที่พักสถานที่ท่องเที่ยววัดวาอารามครบหมดเลย
อืม ครับ
สมัยก่อนคนจะเป็นทางผ่าน ผ่านไปก็ไปพัทยาเดี๋ยวนี้คนนิยมกลับมาเที่ยวที่ใกล้กรุงเทพเหมือนเดินทางแค่ประมาณสัก1-2 ชั่วโมง
ครับ
จบไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
และเที่ยวได้หลายที่
โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาพักกันที่ สวนปาล์มฟาร์มนก
สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับช่วงทดสอบลองขับนะครับกับผมอาร์มจักรพงศ์นะครับผมวันนี้เราเอารถอะไรมาทดสอบลองขับกันครับตามผมมาดูครับ นี่นะครับที่อยู่ข้างๆผมนะครับก็คือเจ้าตัว Ford Ranger FX4 Max ตัวใหม่นั่นเองนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ครับทาง Ford เองก็ได้ออกตัวเจ้า Ford Ranger FX4 ซึ่งเป็นตัว Highlander มาทำตลาดสักพักหนึ่งแล้วครับผมแล้วก็ได้นำตัวบอดี้นะครับมาทำการปรับเปลี่ยนปรับลุคใหม่ ซึ่งเกาะกลุ่มตลาดออฟโรดนั่นเองนะครับผมแต่ในทางออนโรดเองก็ทำได้ดีไม่แพ้กันนะครับซึ่งออกมาเป็นตัว Ford Ranger FX4 Max ตัวนี้นั่นเองนะครับผม เรามาดูกันที่ภายในเจ้าตัว Ford Ranger FX4 Max ตัวใหม่กันดูนะครับว่ามีอะไรบ้างให้อะไรมาบ้างนะครับผมซึ่งเรามาดูที่เบาะกันเลยครับอย่างแรกก็คือทั้งเบาะคนขับและคนนั่งผู้โดยสารด้านข้างคนขับก็คือเป็นเมนนวลนะครับดึงเบาะเอา อย่างนี้นะครับไม่ใช่ไฟฟ้านะครับตัดทิ้งไปเลยครับไฟฟ้าไม่มีนะครับผมแล้วก็มาดูตรงที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมซึ่งด้านซ้ายผมเองนี้ก็คือปรับพวก media นั่นเองนะครับหน้าจอนะครับก็คือมีปรับ volume อะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็ มีปรับเซต ทางหน้าจอนี่นะครับทางฝั่งซ้ายมือนั่นเองนะครับผมแล้วก็กดเลื่อนเพลงกดรับ เปิดโทรศัพท์อะไรเงี้ยด้านขวาก็คือเป็นเกี่ยวกับมี Cruise Control มาให้นะครับด้านขวาครับผมแล้วก็ตรงนี้สติ๊กตรงนี้นะครับก็ปรับเซตพวกเมื่อจะดูเป็นเข็มวัดรอบดิจิตอลหรือไม่เป็นแบบเข็มนะครับแล้วก็มีวัดความร้อนวัดน้ำมันระดับน้ำมันแล้วก็ทริคการเดินทางนะครับผมปรับเซตต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้หมดเลยแล้วก็ตัวหน้าจอตรงกลางนะครับผมก็ถือว่าให้มาอย่างครบครันนะครับ multifunction อะไรต่างๆซึ่งรองรับ Apple CarPlay แล้วก็มี Android Auto มาให้พร้อมนะครับผมแอร์ก็ปรับเป็นอิสระนะครับ2ด้านแยกฝั่งซ้ายขวานะครับผม ปรับได้ตรงนี้เลยอุณหภูมิปรับเพิ่มพัดลมอะไรตรงนี้ได้ปิดตรงนี้ได้ต่างๆนะครับแล้วก็มีตัว USB มาให้นะครับตรงนี้นะครับด้วยแล้วก็ power outlet ตรงนี้นะครับมาให้พร้อมครบนะครับผมแล้วก็มี paddle shift ตรงหัวเกียร์นะครับผมเราปรับไปตรงโหมด S แล้วก็สามารถเล่น paddle shift ตรงนี้ได้ปรับขึ้นลงเกียร์เองได้นะครับตรงนี้นะก็จะเป็นปุ่มหมุนโหมดการขับขี่นะครับก็จะมีมาให้กัน3โหมดนะครับผมก็คือตัว Two High นะครับซึ่งเป็นขับเคลื่อน2ล้อนั่นเองครับแล้วก็มี 4H หรือ 4 High นั่นเองนะครับเราสามารถถ้าเกิดสมมุติในยามที่แบบฝนตกถนนลื่นหรือว่าติดหล่มอะไรเล็กน้อยก็สามารถใช้ 4 High ได้นะครับส่วน 4L หรือ 4 Low ตรงนี้นะครับสามารถปีนขึ้นทางชันสมมุติเราเจอร่องหลุมลึกหรือว่าจะปีนขึ้นแบบป่ายชันก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ถึงจะเป็นเครื่องเกียร์เดียวกับตัวเจ้า Ford Ranger Raptor นะครับแต่โหมดการขับขี่ก็ไม่ได้มีมาให้เหมือนกับเจ้าตัว Raptor นั่นเองนะครับหรือจะเป็นโหมด Baja โหมดสปอร์ตนี้ไม่มีมาให้นะครับก็คือการขับเคลื่อนธรรมดามีแค่ระบบการขับขี่เฉยๆนะครับและส่วนเบาะนั่นเองนะครับเบาะนี้ก็คือปักคำว่า FX4 Max ตรงนี้มาให้ดูโดดเด่นเลยนะครับผมแล้วก็มีตรงนี้เหมือนคล้ายๆลายคาร์บอนตรงนี้ครับตัดมาให้ด้วยเพื่อให้ดูความเป็นแบบสปอร์ตหรืออะไรต่างๆนะครับผมซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับสวิตช์ตรงนี้นะครับที่เจ้าตัว FX4 Max มีนั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยสวิตช์ตรงเนี้ยเขาให้มาทำอะไรนั่นก็คือสวิตช์ตรงนี้นะครับซึ่งตัวรถเองนั้นเขาออกแบบมาเจาะกลุ่มผู้ที่แบบชื่นชอบในการขับรถออฟโรดหรืออาจจะไปตะลุยป่าหรือพื้นที่รกอะไรนิดนึงต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่น winch หรือไม่ก็พวกหลอดไฟ LED ส่องสว่างอะไรต่างๆทั้งหน้ารถหลังรถอะไรอย่างเงี้ยครับไว้แบบตอนกลางคืนอยู่ในป่าไว้ส่องสว่างเขาก็ให้ตัวสวิตช์ตัวนี้มาเลยก็เลือกได้เลยว่าเฮ้ยเราต้องการจะต่ออะไรบ้างต่อ winch ต่อไฟต่ออะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่เราจะแบบไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลยเขาจะมีปลั๊กมีอะไรให้พร้อมแล้วก็ไม่ต้องเจาะตัวรถด้วยเพื่อจะติดสวิตช์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งสะดวกสบายมากเลยครับผม นี่เรามาดูกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับก็มีกระจังหน้านะครับ LED projector นะครับผมแล้วก็ด้านล่างก็เป็นไฟตัดหมอกอะไรตรงนี้ แล้วก็ตัวกันชนนะฮะสีเดียวตัวรถแล้วก็ด้านล่างนะครับเป็นช่องรับลมอะไรนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวกระจังหน้าเลย และที่มีอะไรที่แตกต่างนะก็คือมีคิ้วเล็กๆน่ารักน่ารักมาให้นะครับซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวกระจังหน้าเลยนะครับผมล้อยางนี้ก็ให้มาเป็น BS Goodrich All Terrain เลยนะครับครบเซตแม็กลายนี้ก็ดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมโช้คนี้นะครับก็เป็นโช้ค Fox Racing นะครับผมครบครันนะครับตรงนี้ครับแล้วมีเพจโลโก้คำว่า Bi Turbo ตัวนี้นั่นเองครับซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็คือเครื่องเกียร์เดียวกับตัวเจ้า Ford Ranger Raptor นั่นเองครับหรือเรียกสั้นๆง่ายๆนะสำหรับผมนิยามตัวนี้ก็คือเป็น Baby Raptor นั่นเองนะครับผมเพราะว่าอาจจะต่างกันแค่ตัว body กับระบบการขับเคลื่อนต่างๆซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับไม่มีระบบไม่มีโหมดการขับขี่มาให้เหมือนในตัวรุ่นพี่ก็คือตัวเจ้า Ford Ranger Raptor นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็มีแค่เป็นโหมด 2 High 4 High 4 Low นั่นเองนะครับผมและระบบการขับเคลื่อนแบบโหมดเส้น บาฮาหรือว่าแบบสปอร์ตหรือว่าอะไรอย่างนี้ไม่มีมาในตัวนี้นะครับผมแล้วก็กระจกมองข้างตัวนี้นะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวคิ้วแล้วก็ตัวกระจังหน้าเลยนะครับผมครบเซตนะแล้วก็มือจับนี้นะก็เป็นแบบ keyless นะครับเราถือกุญแจไว้ในมือนะครับก็สามารถล้วงไปปุ๊บเพื่อปลดล็อกรถนะครับแล้วก็กดเข้าไปปุ๊บเพื่อล็อกรถได้ สะดวกสบายมากเลยนะครับผม แล้วก็สีนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวกระจกมองข้างล้อกันมาเลยนะครับผมแล้วมาดูนี่นะครับก็คือตัวบันไดข้างนะครับก็คือบันไดข้างตัวนี้เขาให้เป็นเหล็กมาเลยอย่างนี้นะ แล้วก็มีตัวเหยียบ ฝั่งประตูใครประตูมันเลยนะครับผม ซึ่ง ผมเสียดายอย่างหนึ่งน่าจะทำมาแบบที่เหยียบเต็มๆเหมือนกับตัว Ford Ranger Raptor นั่นเองนะครับผมที่ให้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี่ครับตัวบาร์ตัวนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ดูแบบให้ความรู้สึก feel แบบออฟโรดนิดๆนั่นเองนะครับผมดูแล้วแบบแข็งแรงมั่นคงดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังก็มีกันชนหลังนะครับผมโอ้เป็นเหล็กอย่างหนานะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับผมดูดีเดียวพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับเพราะตัวนี้ไม่มีกล้องถอยหลังนะครับผมแล้วก็ตัวกระบะนะครับ ฝาท้ายตัวนี้ผมเสียดายอย่างหนึ่งนะครับน่าจะให้แบบตัวผ่อนแรงมาด้วยก็จะดีมากเลยนะครับผมนิดเดียวครับทำไมไม่ให้มานะฮะครบครันกันแล้วครับเจ้า Ford FX4 Max คันนี้นะครับผมในราคาค่าตัวที่ 1,189,000 บาทครับผมว่าถ้าเกิดสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยไม่ใช่สายลุยจ๋าหรือว่าอะไรอย่างนี้อาจจะไปเลือกเล่นตัว Wildtrak ก็ได้นะครับผมซึ่งตัว Wildtrak นั้นก็อาจจะมีออปชั่นที่เยอะกว่านี้แต่ว่าพวกช่วงล่างล้อยางอย่างนี้ก็คงไม่ได้นะครับแต่ว่าจะแลกกันกับความสะดวกสบายและก็ฟังก์ชันออปชันในการใช้งานต่างๆในรถที่แตกต่างกันไปครับ
The world is changing, and the transport industry is changing with it. It's more agile, more connected, more sustainable. It's driven by the way people live, the way they shop and trade. Everything done in an instant. And that immediacy trickles down and demands every single link in the chain adapt. Our customers need to be more agile and more efficient than ever before. They need to attract and retain the most skilled drivers in a world of fierce competition. Drivers who can make all the difference to the bottom line. That's the reality of our customers, making it our reality too, our responsibility. Introducing a whole new range. Four answers to the challenges faced today. The best transport solutions possible for every link in the chain, setting new standards in safety, productivity, and fuel efficiency, and a whole new level of driver focus to meet the ever-changing demands of the world we live in.